น้องแสงล่า น้องแสงล่าอยู่ก่อ
เจ้าเมี่ยงเจ้าอุ้ยใจ
ไอ้เอ้ย อุ้ยขอถามกำเถอะ เทศบาลบ้านกลางเปิ้นยังบ่มีเจ้าหน้าที่มาเก็บสตังค์ก้าขยะอุ้ยน่ะ หลายเดือนแล้วนะ อุ้ยบ่ได้จ่ายก้าขยะ
อ๋อ เทศบาลเปิ้นยกเลิกการส่งเจ้าหน้าที่มาเก็บสตางค์ก้าขยะที่บ้านแล้วนะเจ้า แต่เปิ้นฮื้อเฮาจ่ายก้าขยะผ่านระบบออนไลน์ได้เองเลย สะดวกกว่าเดิมนะอุ๊ย อยู่ที่ไหนก็จ่ายได้ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าปฏิทินเทศบาล หรือร้านค้าในหมู่บ้านที่เข้าร่วมโครงการก็จ่ายได้เจ้า
ก็หันว่า จ่ายสตังค์โจย ยังต้องซื้อถุงดำกาอทลใส่ขยะตัวกะ อีเฮาก็เสี่ยงสองต่อกะ มันเป็นจะได้อุ้ยบักเข้าใจ
อย่างอี้นะเจ้าอุ้ยแต่ก่อนเนาะเทศบาลเขาเคยเก็บขยะแบบเทออกจากถังดำถุงแซวพ่องถุงกระสอบปุ๋ยพ่องขยะลูกที่อื่นมาพ่องขยะหลายๆอย่างก็ใส่ปะปนกันมาบ่ได้คัดแยกก่อนทิ้ง ขยะมันก็เลยกระจัดกระจายลูกที่ไหนตั้งใดก็ค้นขยะลูกบ้านมาขว้างตำบลบ้านกลางเฮาเหี่ยหมดเหี่ยเสียง ยะคือมีขยะที่เอาไปกำจัดในปริมาณที่มหาศาล เทศบาลเฮาสูญเสียงบประมาณในการกำจัดขยะแต่ละปีหลายล้านบาทเนอะแต่เก็บค่าธรรมเนียมขยะบ้านละสามสิบบาทซึ่งบ่เพียงพอเลยต้องใช้งบประมาณจากส่วนอื่นเพื่อเอามาเป็นค่ากำจัดขยะ แต่ตอนนี้เทศบาลเปลี่ยนแปลงระบบการจัดเก็บขยะแห่งใหม่เป็นรูปแบบถุงที่มีกาอทลเพื่อที่ว่า หนึ่งช่วยสกัดบ่ให้มีขยะเร่ร่อนจากที่อื่นลักมาขว้างบ้านเฮาเพราะเฮาเก็บขยะเฉพาะที่มีถุงกาอทลเต้าอัน สอง ขยะในครัวเรือนก็จะเกิดการคัดแยกก่อนทิ้งเกิดการจำกัดปริมาณการทิ้งได้เช่นมีขยะน้อยเฮาก็คัดแยกก่อนทิ้งก็จะซื้อถุงกาอทลใส่ขยะแค่บักกี่ใบ ถ้ามีขยะขว้างนัก ก็จำเป็นได้ซื้อถุงอทลใส่ขยะหลายใบนั่นเอง ส่วนค่าธรรมเนียมขยะก็ลดลงเหลือเดือนละสามบาทเพราะจะได้ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายพี่น้องเจ้าบ้านได้ ส่วนถุงขยะกาอทลนั้น หมู่บ้านตึงสิบสองหมู่บ้านเป็นคนจัดทำกันเองและจำหน่ายกันเองภายในหมู่บ้าน ซึ่งราคาถูกกว่าท้องตลาด แทนที่เราจะไปซื้อถุงขยะบะหมี่กาที่ห้างร้านแต่เราเปลี่ยนมาซื้อถุงขยะของหมู่บ้านเพื่อที่จะได้นำเงินกำไรจากการขายถุงขยะกาอทล นำไปพัฒนาหมู่บ้านเฮาป่ายบปอนะยังช่วยสกัดบ่ฮื้อมีขยะเร่ร่อนจากที่อื่นลักมาขว้างบ้านเฮาได้ตวยเพราะเทศบาลก็จะเก็บขยะเฉพาะถุงที่มีกาอทลเต้าอัน
และเทศบาล ยังมาขายถุงคนเดียว อย่างที่อื่นท่าน เขาขายถุงขยะกาเทศบาล ใบละสิบบาทมันบอกง่ายกว่ากะ
ตามระเบียบกฎหมายแล้วเทศบาลบ่สามารถดำเนินการขายถุงขยะได้นะเจ้าซึ่งจะต้องจัดเก็บในรูปแบบค่าธรรมเนียมขยะเต้าอัน
แท้แท้ อุ้ยก็สงสัยเลยแค่หู ดีละที่น้องแสงล่าอธิบายให้อุ้ยฟัง
แรกๆหลายคนก็ยังบ่เข้าใจ แล้วก็ถามยังเอี้ยนะเจ้าแต่พอใจระบบนี้ไปสักพักหนึ่งก็จะหันว่าเกิดประโยชน์ถึงสองฝ่ายก็คือปริมาณขยะที่เคยมีมหาศาลจะลดลงได้เยอะเพราะจะเกิดการคัดแยกก่อนทิ้งเทศบาลก็ได้ลดปริมาณการกำจัดขยะลง งบประมาณที่เคยเสียไป ก็จะได้นำเอาไปทำประโยชน์พัฒนาตำบลด้านอื่นๆหมู่บ้านจะได้นำกำไรจากการขายถุงขยะ นำไปบริหารจัดการภายในหมู่บ้านได้ตวย
ดีดีอุ้ยหันโจย ว่าแล้วอุ้ยก็จะไปซื้อถุงขยะคาอทล ที่ร้านค้าหน้าบ้านปหลวงก่อน ลวดไปฮื้อเพิ่นสแกนชายก้าขยะฮื้อตวยอุ้ยไปละเด้อ
ยินดีเจ้าอุยใจ